ใน อี พี นี้เดี๋ยวเราจะเอามุมที่เราหมุนได้เนาะรวมถึงเทคนิคจากสอง อี พี แรกนะคะที่เราสรุปได้นะคะมาทำโจทย์กันสักหนึ่งข้อนะคะโอเคเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นเวลาทำโจทย์เองนะคะถ้านึกภาพไม่ออกเราก็วาดเล็กน้อยนะคะว่าวาดแกนพิกัดฉากจำลองมาเล็กน้อยเนาะอ่ามีแกนแนวตั้งกับแกนแนวนอนเนาะเขียนไปเลย อ นะคะ sin tan นะแล้วก็ cos โอเคนะกับส่วนต่อมานะคะที่เราต้องรู้คือจากจุดเริ่มต้นตรงนี้เป็นจุดสตาร์ทนะของการหมุนเนาะโอเคนะอันนี้รู้เนาะอ่าเพราะฉะนั้นคำว่าสตาร์ทก็ไม่ต้องเขียนก็ได้โอเคนะเขียนแค่นี้แหละอ่ะมาดูตัวแรกเลยตัวแรกหาค่าไซน์สองพายส่วนสามคือเอาง่ายๆตรีโกณที่เราจะหาค่าได้นะก็ต่อเมื่อนะคะมุมเป็นพายถูกปะอันนี้ถูกไหมพายคือตกตามแกนถูกปะพายสองพายสามพายสี่พายก็แล้วแต่นะคือตกตามแกนอันนี้หาค่าได้ถูกปะโอเคนะสามพายสี่พายหาค่าได้เนาะไปเรื่อยๆนะคะก็คือพายจำนวนเต็มต่อมานะคะลักษณะของ n พายส่วนสองเนาะอ่าเพราะฉะนั้นไอ้พายส่วนสองทั้งหลายแหละพวกนี้ก็คือตกตามแกนเหมือนกันแกนบนแกนล่างนะคะแกน y เนาะก็หาค่าได้เหมือนกันกับอันที่เราท่องได้นะคะก็คือพายส่วนหกนะคะสามสิบองศาท่องได้พายส่วนสี่ สี่ห้าองศาท่องได้แล้วก็พายส่วนสามนะคะหกสิบองศาอันนี้ก็ท่องได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าพายส่วนหกก็คือหนึ่งพายส่วนหกใช่ปะพายส่วนสี่มาจากหนึ่งพายส่วนสี่พายส่วนสามก็คือหนึ่งพายส่วนสามเพราะฉะนั้นถ้าเราจะท่องได้มันต้องมีตำแหน่งเศษเป็นจำนวนเต็มหนึ่งพายถูกปะแล้วค่อยมีส่วนเป็นตัวเลขสาม สี่ หกเนาะที่เราจะท่องได้แต่ทีนี้ถ้าเราเห็นนะคะตัวแรกเลยสองพายเห็นไหมท่องไม่ได้แน่นอนถูกปะคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้นะเราจะต้องจัดนะคะให้กลายเป็นหนึ่งพายให้ได้โอเคนะเพราะฉะนั้นมาเริ่มเลยจ้าเพราะฉะนั้นตัวแรกไซน์นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูมุมกันเนาะสองพายส่วนสามเราก็ท่องสูตรคูณของตำแหน่งส่วนเลยท่องสูตรคูณแม่สามถูกไหมสามหนึ่งสามเหลือเศษสองเห็นปะเออขอโทษทีอันนี้เหลือเศษสองอยู่แล้วเนาะก็ต้องท่องเกินไปนิดนึงสามหนึ่งสามก็คือพายนะคะอ่าเป็นสามพายส่วนสองเนาะมันเกินมาหนึ่งก็คือลบออกพายส่วนสามปะโอเคนะเพราะฉะนั้นตัวนี้ขอทำทีละตัวนะคะจะได้จบเป็นตัวตัวจะได้จำได้เข้าใจเนาะอ่าเพราะฉะนั้นเอ่อพายลบพายส่วนสามนะคะถ้าเรามาดูวงกลมหรือว่าแกนพิกัดฉากที่เราวาดเมื่อกี้เนาะจากจุดเริ่มต้นของการหมุนนะคะอ่าหมุนไปพายก็คือชนแกน x ฝั่งซ้ายมือถูกไหมแล้วทำไมติดลบก็คือการย้อนกลับถูกปะถ้าย้อนกลับแสดงว่าแสดงว่าพายเอ่อแสดงว่าพายติดลบพายส่วนสามตกควอแดนที่เท่าไหร่คะตกควอแดนที่สองถูกไหมพอตกควอแดนที่สองค่าไซน์เครื่องหมายเป็นอะไรเครื่องหมายเป็นบวกดังนั้นเราก็ทำการปลดทิ้งเลยนะคะก็จะได้ไซน์นะคะมุมของเราก็จะเหลือพายส่วนสามโอเคปะอันนี้จบแล้วโอเคนะต่อมาตัวที่สองนะคะ cos แปดพายส่วนสามก็เหมือนกันท่องสูตรคูณแม่สามเลยสาม หนึ่ง สาม สาม สอง หกถ้าเราจบที่สองเป็นหกอันนี้เป็นแปดก็เกินมาตั้งสองแต่ว่าอย่าลืมเนาะเมื่อกี้เราบอกแล้วนะว่าตรีโกณที่เราจะท่องเองได้ก็คือต้องเป็นหนึ่งถูกไหมอ่าหน้าพายต้องเป็นหนึ่งเนาะเราก็ต้องท่องสูตรคูณแม่สามเกินไปหน่อยสาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้าก็เป็นสามพายถูกปะแล้วก็เกินมาหนึ่งเนาะเพราะเราอยากได้แปดก็คือลบพายส่วนสามอ่าเพราะฉะนั้นที่เหลือก็ไปดูเหมือนเดิมนะว่าสามพายลบพายส่วนสามตก quadrant ไหน จุดสตาร์ทถูกปะศูนย์ชน x ซ้ายเป็นพายชน x ขวาอีกทีสองพายแล้วก็ชน x ซ้ายเป็นสามพายถูกไหมเราก็จะได้ว่าพายเลขคี่นะคะจะอยู่แกน x ฝั่งซ้ายมือแล้วมันทำไมติดลบก็คือย้อนกลับพายส่วนสามก็ไปตก quadrant ที่สองโอเคนะเพราะฉะนั้น quadrant ที่สองนะคะเราอยากได้อะไรเราอยากได้ cos ถูกปะว่ามุมเท่าไหร่ quadrant ที่สองเนาะค่า cos ติดลบก็เลยต้องทำไมด้วยอ่ะ เบิ้ลลบให้มันด้วยเนาะเป็นลบ cos นะคะเหลือมุมเล็กนะพายส่วนสามถ้าเราเขียนแบบนี้นะคะถ้าเราเขียนแบบนี้กับความหมายโจทย์เหมือนหรือต่างต่างนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าโจทย์อะไซน์กับ cos มันคูณกันถูกปะไซน์กับ cos มันคูณกันเนาะดังนั้นเราก็เลยต้องใส่วงเล็บให้มันด้วยโอเคเนาะอ่าเป็นการ play safe ตัวเองไปในตัวนะอ่ะต่อมาต่อมาติดลบนะคะพจน์ถัดมานะคะก็เป็นอะไรเอ่ย cos ติดลบพายส่วนหกเนาะเพราะฉะนั้นจำได้ไหมว่าถ้าเราเจอมุมติดลบนะคะจะมีแค่โอโอ ถ้าเราเจอมุมติดลบนะคะเราจะได้ว่าอะไรจะได้ว่าจะมีแค่ cos นะคะที่มุมติดลบกับ cos ตัวมันเองเท่ากันถูกไหมเพราะฉะนั้นเปลี่ยนมุมลบให้เป็นบวกเลยก็จะกลายเป็น cos นะคะเหลือมุมพายส่วนหกถูกไหมมุมพายส่วนหกต้องถอดอีกไหมไม่ต้องแล้วเพราะว่ามันเป็นหนึ่งพายส่วนหกเรียบร้อยโอเคนะตัวถัดมาคืออะไรตัวถัดมาคือ tan นะคะสองพายส่วนหกต้องจัดไหมอ่ะดูดีๆดูดีๆว่าข้างบนสองข้างล่างหกทำไมตัดทอนได้เหลืออะไรเองหนึ่งส่วนสามถูกปะเพราะฉะนั้นพายหนึ่งส่วนสามท่องได้เลยไหมได้โอเคนะหนึ่งส่วนสามท่องได้เลยนะอ่าต่อมาพจน์สุดท้ายนะคะบวกกับ cos สามพาย cos สามพายเมื่อกี้บอกไปแล้วเนอะว่าพายที่เป็นจำนวนเต็มอ่ะเราทำไมดูเลยนะว่าเป็นจำนวนเต็มอ่ะอยู่ตรงไหนอ่าเพราะฉะนั้นสามพายพายเลขคี่จะอยู่แกน x ฝั่งซ้ายแกน x ฝั่งซ้ายเรารู้ว่าอะไรแกน x ฝั่งซ้ายเรารู้ว่าคู่อันดับ x ถูกปะเป็นลบหนึ่งคู่อันดับ y เป็นศูนย์ถูกไหมโอเคนะ cos คือคู่อันดับ x ใช่ไหมเราก็บอกได้เลยว่า cos สามพายมีค่าเท่ากับลบหนึ่ง โอเคนะต่อมาสามพายส่วนสองล่ะ sin สามพายส่วนสอง สามพายส่วนสองอยู่ไหนก็อยู่แกน y นะคะอ่าแกน y ตำแหน่งข้างล่างโอเคนะแกน y ข้างหลังข้างล่างของวงกลมหนึ่งหน่วยเรารู้อยู่แล้วนี่ว่าคู่อันดับเป็นศูนย์ลบหนึ่งโอเคเนาะแล้ว sin คือคู่อันดับ y ถูกปะ y ของสามพายส่วนสองแกน y ข้างล่างก็ลบหนึ่งเช่นกันโอเคปะเพราะฉะนั้นที่เหลือเนาะอ่าเราก็สามารถหาค่าได้ โอเคนะคะเพราะฉะนั้นก็ อันไหนแทนค่าได้ก็แทนไปเลยก็ได้ เอ่อพายส่วนหกนะคะ ก็คือสามสิบองศา cos สามสิบองศาได้เป็นรูทสามส่วนสอง โอเคนะ เอ่อแทนพายส่วนสามนะคะ ก็คือแทนหกสิบองศาได้รูทสาม โอเคเนาะ ติดบวกกับหนึ่งลบหนึ่งคูณลบหนึ่งได้หนึ่ง อ่า ที่เหลือเหลือข้างหน้าเนาะ ข้างหน้าแทนค่าเหมือนกัน ไซน์พายส่วนสามคือหกสิบองศา ไซน์ได้รูทสามส่วนสองนะคะ ไปคูณกับ cos นะคะ cos พายส่วนสามก็ติดลบเนาะหนึ่งส่วนสองนะคะ cos หกสิบองศาได้หนึ่งส่วนสองเนาะ อ่า ที่เหลือก็คิดเลขต่อนะคะ รูทสามคูณรูทสามได้สามใช่ไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็นลบสามส่วนสองนะคะ แล้วก็บวกเพิ่มหนึ่งเนาะ อ่า ส่วนสองคูณส่วนสองก็เป็นส่วนสี่ใช่ปะเพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นรูทลบรูทสามส่วนสี่นะคะอ่าที่เหลือก็ลบสามส่วนสองบวกหนึ่งก็คือสองส่วนสองก็ได้เป็นลบหนึ่งส่วนสองโอ้โออันนี้เขียนผิดเนาะ อ่าเพราะฉะนั้นก็ตอบลักษณะแบบนี้ก็ได้ หรือถ้าเกิดมันเป็นตัวเลือกนะคะ ไม่มีไม่มีตัวเลือกนี้เนาะเราก็ยุบนะคะ ส่วนให้เท่ากันกลายเป็นสี่เนาะก็จะกลายเป็นลบรูทสามนะคะ แล้วก็ติดลบสองแบบนี้ก็ได้ โอเคเนาะอ่าเพราะฉะนั้นก็หวังว่าน่าจะหยิบเทคนิคนะคะ เริ่มตั้งแต่การเอ่อถอดมุมถูกปะอ่าเพราะฉะนั้นก็ดูก่อนเนาะว่าสรุปขั้นตอนก็คือพอดูมุมแล้วนะคะ เราต้องการทำอะไร เราทำการจัดมุมเนาะให้กลายเป็นพายถูกปะบวกลบเซตามุมเล็กเนาะหรือว่าก็สองพายบวกลบเซตานะคะ หรือว่า n พายบวกลบเซตาแบบนี้นั่นเอง เพื่อทำไมจัดเพื่อดู quadrant นะคะ ว่ามันอยู่ quadrant ไหน เราจะได้หาเครื่องหมายเนาะของแต่ละตรีโกณใน quadrant นั้นได้นะคะ จึงทำการถอดมุมนะ อ่าให้เหลือแค่มุมเล็กก็คือเซตาพอเหลือแค่มุมเล็กนะคะ คือเซตาได้ เราก็จะหาค่าได้ โอเคเนาะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นขั้นตอน ห้า ขั้นตอนเนาะในการหาค่าของตรีโกณนะคะอ่าเพราะฉะนั้นก็หวังว่าจะ เข้าใจและทำได้มากขึ้นนะคะ